มาพูดถึงเรื่องราวของกินกันบ้างดีกว่านะคะของดีที่สุดแห่งปีแห่งฤดูกาลวินาทีนี้พลาดไม่ได้เลยก็คืออึ่งอ่าง
โอ้โฮ
และเป็นไอเทมที่แบบบอกเลยว่ามันเอาไปทำได้หลากหลายเมนูที่ชวนแซ่บชวนน้ำลายไหลด้วยอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ตลอดกิน
โอ้โห นี่แหวกพุงให้ดูเลย
นี่คือเมนูที่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝน
<laughs> สดใสเสมอ
คือมันหาทานยากนะต้องฝนตกเท่านั้น
จริง
คุณถึงจะออกไปจับอึ่งแล้วก็เอามาประกอบอาหารทานกันแบบนี้แล้วก็1ปีก็จะมีในช่วงฤดูกาลเนาะหน้าฝนแบบนี้นะคะถูกใจสายที่ชอบทานอึ่งตัวโตๆไข่แน่นๆเต็มๆอวบๆแบบนี้
ครับ
โอ้โห
ไปพบกับพ่อค้าหน่อยพ่อค้าลาบเป็ดชื่อว่าคุณสุริยาศรีวิเศษช่วงเนี้ยคือมันเป็นหน้าอึ่งอะฤดูกาลอึ่งก็ต้องอินเทรนด์ตามเทรนด์สักหน่อย
ค่ะ
เขาก็เลยไปซื้ออึ่งไข่จากชาวบ้านเอามาทำเป็นเมนูต้มอึ่งไข่
เออ
แล้วก็ขายถุงละ100 บาทคุณ
โอ
เออ
ตั้งหม้อ้นะใส่พริกขั่วหอมแดงกระเทียมแล้วก็เอาลงไปต้มกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกพอน้ำเดือดปั๊บใส่อึ่งไข่ลงไปปุ๊บ
โอ้
ปรุงรสเลยจ้ะหลังจากที่อึ่งสุกก็โรยใบกะเพราพรวดลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมรับประทานแหวกท้องได้เลย
จ้า เออ โอ้
จ้ะ
ส่วนที่นำมาขายเนี่ยชาวบ้านจากบ้านคอนสายตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเขาจะไปตะเวนนี่จับอึ่งเผามาหลังจากที่ฝนตกหนักๆเนี่ยอึ่งมันจะเอาอึ่งอ่างอึ่ง
อ่ะ
อึงอ่องเออ
ละงมกันเลยคุณ ชาวบ้านก็แห่ออกไปนะไปเก็บอึ่งมาจากที่ริมทางเงี้ยค่ะพร้อมกับเอาอุปกรณ์ส่องสัตว์ส่องไฟไปด้วยนะแล้วก็ถุงตาข่ายแล้วก็หรือถังอะไรเงี้ยบางคนก็เป็นถังเอาไว้ใส่อึ่งเก็บกลับบ้านแบบนี้
อ่ะ
บางคนเนี่ยจับอึ่งได้ถึง5กิโลกรัมต่อคืน
เยอะเลยนะ
จับเก่งแท้
จับเก่งมากส่วนเมนูยอดนิยมก็อย่างที่เราเห็นนะคะก็เมนูต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อนบ้างหรือจะเป็นต้มแซ่บอึ่งไข่บ้าง
อา ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเหลือจากการประกอบอาหารเนี่ยเขาก็จะแบ่งไปขายกิโลกรัมละ300 บาท
ราคาดี
อ่ะคุณลองคิดดูวันหนึ่ง5กิโล
เออเนาะ
5 35
เอาสิ
เออ
คืนละ 1,500 บาท
ใช่ไหม
อุ้ยรายได้ดีนะ
ได้ดีแล้วได้ดี
ถูกต้องแล้วช่วงนี้ไงมันฝนแรกใช่ไหม
ครับ
อึ่งมันก็ออกมาร้องกันละงมแบบนี้นะคะชาวบ้านก็เลยจับไปขายกันอันนี้พ่อค้าที่ร้านขายลาบ
ครับ
เขาก็ไปซื้อมาร้านลาบเป็ดอุ้ยเราไปยโสธรเราไม่แวะไปร้านลาบเป็ดคุณพี่เขาเนาะ
<laughs>
ดิฉันไปแวะแล้วดิฉันไปแวะ
ไอ้เรื่อง
เอาเหรอเอามา
แล้ว แล้วเมนูต้มอึ่งไข่ที่พวกเรายังไม่เคยลองเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันได้ลองแล้ว
เป็นไงเฮ้ยคุณกินมาแล้วเหรอ
ไม่ บอกลองเลยลองแล้ว
จริงเหรอ
จริงเปิดประสบการณ์ใหม่เลยอยากจะอวดคุณผู้ชมมากว่าภูมิใจมาก
อยากดูทำไงอ่ะ
รอชมเสาร์นี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์เดี๋ยวจะพาไปตลอดกินเมนูแซ่บๆแล้วก็มีเมนูนี้ด้วย
อุ้ย เสิร์ฟอึ่งไข่แล้วเหรอไม่เอาขามาฝากคุณชนะสักขานึงอ่ะ
คือ
อุ้ยไม่เอาเขาต้องให้เขาแบบว่าลองเองลองเอง
ลองเอง แต่ตอนนั้นคุณชนะบอกว่าคุณชนะจะลองเนี่ย
ใช่เขารับปากแล้ว
บางทีผมก็พูดอะไรไปเรื่อยครับ
เชื่อถือไม่ได้เหรอ
จะเอาจริงจังอะไรกับคำพูด
โอเคเอาเป็นว่าทุกคนที่ฟังคำพูดคุณชนะเชื่อถือไม่ได้
เฮ้ย <laughs>
เป็นคนพูดอะไรไปเรื่อยๆค่ะ
แต่เชื่อดิฉันได้นะคะว่าเสาร์นี้มีให้ดูแน่นอนค่ะ
นี่ ของเขาของแท้
อันนี้เดี๋ยวได้ดู
อ่ะ
ไปดูจิ้งโกร่ง
จิ้งกง
จิ้งโกร่งทอดกรอบบอกเลยว่านี่ก็เป็นของกินของว่างที่เรียกว่าเด็ดดีงามมากๆเลยจ้า
อุ้ย
มาเป็นตัวเป็นๆเหมือนกันนะ
ยุบยับยุบยับ
อย่างนี้แหละของกินโอชะเลยล่ะโอชะโอชาเลยนะจ๊ะที่บริเวณตลาดในหมู่บ้านปางมดแดงตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนี่ยแม่ค้าเอาจิ้งโกร่งจิ้งหรีดขาวมาขายซึ่งจิ้งโกร่งนี่นะมันจะรูปร่างหน้าตาลักษณะคล้ายๆจิ้งหรีดแต่ตัวจะอ้วนกว่าลำตัวยาวกว่าสีน้ำตาลหนวดยาวแบบเหมือนเส้นได้อะค่ะ
แต่ถ้าคนไม่รู้นะเอาจริงๆมันก็จะคิดว่าเหมือนกัน
ก็เหมือนประเภท
เหมือนไหมคะ
แต่มันต่างกันนิดเดียวจริงๆ
มันเป็นตระกูลเดียวกันแต่จิ้งโกร่งเอาลักษณะว่าตัวมันใหญ่กว่า
ค่ะ
แล้วเขาทำอะไรต่อจากนั้นเอามาคั่วค่ะเอามาคั่วใส่ใบมะกรูดขายบอกเลยตอนนี้เป็นสินค้า
ครับ โอ้
ติดอันดับขายดี
ของดี
ของดีของมีประโยชน์เพราะว่ามันมีโปรตีนด้วยนะคุณผู้ชมแม่ค้าขายจิ้งโกร่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเพาะเลี้ยงจิ้งโกร่งนะคะคือขายเองเพาะเลี้ยงเอง
โอ้ย
ดูแลเอง
นักเลงพอ
นักเลงพอ
บอกเลยว่าขายทั้งแบบดิบแล้วก็แบบทอดขายตามตลาดต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้นะนิยมทานกันมากเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะทำให้มีราคาขายค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยจากทอดขายแก้วละ20เท่านั้นนะเห็นไหมก็พอทานกำลังดีนะคะถ้าจิ้งโกร่งสดแล้วก็ตัวเป็นๆขายขีดละ20 บาทหรือกิโลกรัมละ200 บาท
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
รวมๆเป็นเดือนก็เป็นหมื่นอยู่นะคะน้องใบตองคุณชนะเนี่ยก็ตั้งบูธขาย
ราคาดี ค่ะ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
มีคนมาซื้อหากันมากมาย เห็นไหมมันเหมือนเป็น snack เหมือนเป็นของว่างของกินเล่นน่ะ
ใช
เหมือน่ขายคู่กับข้าวปั้นอะไรของเขาสักอย่าง
ซูชิ
อ๋อเหรอ
ซูชิจิ้งโก่งเปล่า
คือแถวนั้นน่ะเขาก็มีของมาวางขายเห็นไหมมีซื้อพงเสื้อผ้าเหมือน
เห็นไหม
เหมือนกินแบบ
แค่เป็นตลาดนัดอ่ะ
โอมากาเสะเลยอ่ะ
อันนั้น
ขายคู่กับซูชิของญี่ปุ่น
อี
อีกร้าน
คนละ
กร้าน
นึงอ่ะ
ร้านกัน
นึงเขาวาง
ก็เผื่อว่าไอ้จิ้งโก่งมันคานเข้าไปหาซูชิ
ก็จะเป็นซูชิจิ้งโกร่ง
ซูชิจิ้งโก่ง
มันก็ได้เหมือนกันนะเอามาโปะไว้หน้าข้าวปั้น
เฮ้ยน่าลองนะ ใช่ไหม ดิฉันว่ามันได้ จะต้องเป็นมีความแบบมันๆ
กลายเป็นว่าไปรวมร้านเขาซะแล้วนี่คนละร้านกันนะจ๊ะ
กรอบ แต่ว่าถ้าใครไปเดินตลาดแถวนั้นก็อุดหนุนได้ทุกร้านน่าสนใจโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ขายดิบขายดีมีคนแวะเวียนมาซื้อไม่ขาดสายแล้วก็ราคาไม่แพงไงถุงละ20
ค่ะ ค่ะ
บาททานเพลินๆแล้วได้โปรตีนจากจิ้งโกร่งด้วย
โอ้